สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะจูจะชวนชวนเพื่อนๆ มาขยายหัวเชื้อ จากขวดจุลินทรีย์ที่เหลือก้นขวดเล็กน้อย แล้วเรามาขยายต่อเอาไว้ใช้ต่อได้เลยนะคะ
Okay.
เดี๋ยวกันโอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเรามีผู้ช่วยค่ะ เราจะมาขยายหัวเชื้อแบบง่ายสุดๆ แล้วก็แดงเร็วด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ โอเค
Okay, we start for make medicine for ดอกไม้
อันนี้จะเป็นขวดเก่านะคะ จุลินทรีย์ที่เราใช้แล้วเหลือประมาณก้นขวดนิดหน่อยนะคะ เป็นขวดเก่าของจุลินทรีย์เก่านะคะ เราอย่าทิ้งเราอย่าใช้หมด เราก็เอามาขยายหัวเชื้อต่อได้นะคะ ด้วยการเติมน้ำเข้าไปนะคะ เติมน้ำโอเค เติมเติมน้ำเข้าไป
อืมน้ำ
น้ำน้ำอันนี้เอาน้ำจากสระนะคะ ซึ่งตากแดดไว้แล้วหลายวัน
อืม
นะคะ ก็จะทำให้จุลินทรีย์ของเราแดงเร็วขึ้นนะคะ ตอนนี้เรากำลังเติมน้ำ โอเค
Can talk, no bring น้ำ fresh.
ครับ
A little, huh? เล็กๆนะพอแล้ว
พอแล้ว บิงอ่ะเราจะทำทดลองทำสามขวดนะคะ
Okay, next bottle.
ค่ะ ค่ะ
สนุกสนาน
อืม
เห็นตกไหม
วันนี้เรามีตัวช่วยนะคะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะหัวเชื้อจากขวดเก่านะคะ ก็จะแดงเร็ว
After ตกไหม happy มากๆเห็นสวย
อืมค่ะรอสักครู่นะคะ
อืม Wait a little.
เดี๋ยว I bring food for
You make out?
no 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 more when he full ไม่เก่ง Bring for slow slow พอพอแล้ว bring full I talk
Ah, oui, quick, huh?
โอเคครับ
Verlang make a little making.
โอเค
Oh, next.
นี่นะคะ
Bottle สาม
no more no more โอเค โอเคครับ
Bottle สาม
ครับ เราใส่ เราจะทดลองสามขวดนะคะ ให้เพื่อนๆดูวิธีทำง่ายๆ เอาขวดที่เราเหลือใช้อะค่ะ ขวดที่เราใช้แล้วเหลือจุลินทรีย์ก้นขวดนิดหน่อยนะคะ เราก็เอามาเติมน้ำ เดี๋ยวเราก็จะเติมอาหารให้เขา อาหารก็สูตรเดิมเลยนะคะ ไข่หนึ่ง น้ำปลาหนึ่ง แล้วก็ชูรสหนึ่งนะคะ ใส่ขวดละหนึ่งช้อน นี่เลยค่ะ
A little, huh? What?
อ่า โอเค bring on
อืมน้ำหมด
เราตักน้ำจากสระน้ำพุที่ตากแดดไว้ทั้งวันอยู่แล้วนะคะ ถ้าน้ำตากแดดไว้แล้วจะแดงเร็ว
โอเค
ครับ บิงอันนี้นะบิงอันนี้มอ
มันน้ำหมด
green no green for
อือโอเคพอแล้วพอแล้ว
มอ
อืมไอ้ทกพอแล้วไม่เก่ง
<laughs> return
เก็บ
มือใหม่ มือใหม่ช่วยกัน
โอเค
วันนี้มีตัวช่วยมานะคะ
โอเค finish.
นี่นะคะเพื่อนๆ เราก็จะเติมน้ำประมาณนี้ เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็จะเอาอาหารใส่หนึ่งช้อนนะคะบินกรีน เมคหนึ่ง หนึ่งพอตหนึ่งช้อน เมคหนึ่ง
This
ครับ หนึ่ง no more
หนึ่ง
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
โอเค พอ ละ
Next step, what?
ครับ wait wait for he out before
Uh, yeah, finish.
อ่า
Yep.
ครับ นี่ค่ะ ดูหน้าคนทำนะคะ หนึ่งช้อน
ช้อน
ค่ะพอแล้วค่ะ เอา
สอง
เอา
ครับอือฮึโอเค
ค่ะ ขวดที่สามนะคะ
ตัวที่สามมาแล้ว
หมดไหม
โอเค
ไม่หมด
โอ้ a little เล็กๆ
bring bring on a little เหลือนิดหน่อยนะคะ เราใส่ให้หมดเลยนะคะ ขวดที่สาม นี่เลย โอเค ใส่ขวดละนิดละนิดนะคะ ให้เท่าๆกัน
โอเคหมดแล้ว
ครับ ค่ะ หลังจากนี้นะคะเวทโนโก แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่าขวดนะคะ
เดี๋ยว
ครับ ปิดฝาแล้วก็เขย่า อันนี้เรามีตัวช่วยมานะคะเขย่าแล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ ตากแดดหรือว่าเอาร่มรำไรใต้ต้นไม้ก็ได้นะคะโอเคโอเคค่ะ
โอเค
คลิปนี้ง่ายมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีหัวเชื้ออยู่แล้ว แล้วเราใช้ใช้หัวเชื้อรดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้เสร็จ เหลือติดก้นขวดไว้นิดหน่อย เราก็เอามาขยายนะคะ มาขยายไว้ใช้ต่อได้ อันนี้ก็จะแดงเร็วนะคะ ฝากเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ